สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ 49 บาทสติกเกอร์นะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับสมาชิกใน YouTube ทุกท่านนะคะ ที่ติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับสติกเกอร์ของที่ร้านนะคะ วันนี้ก็ มาอีกหนึ่งเรื่องราวของเนื้อสติกเกอร์นะคะ ที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลย เพราะว่าตอนนี้ก็เริ่มมี การสั่งปริ้นกันมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ นอกจาก ก็อาจจะคงเป็นช่วงของ Product เนี่ยขายดีแล้วก็การันตีเรื่องของตัวสินค้าว่าสินค้าเนี่ยเป็นสินค้า คุณภาพแท้ 100% จากทางร้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งตรงนี้ก็ทำให้ลูกค้าเนี่ย มาสั่งปริ้นอย่างต่อเนื่องกันเลยนะคะ ก็เรามาดูคุณสมบัติของเนื้อสติกเกอร์ที่จะนำเสนอในวันนี้นะคะ เป็นเนื้อสติกเกอร์โฮโลแกรมนะคะ มีหลายท่านนะคะ สนใจและอยากรู้ลึกขึ้นไปอีกว่าเนื้อสติกเกอร์ตัวนี้มีความแตกต่างกับเนื้อ PVC ขาวเงาที่ติดสินค้าทั่วไปยังไงนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาอธิบายให้กับ คุณลูกค้าแล้วก็ผู้ที่สนใจในเรื่องราวเกี่ยวกับสติกเกอร์ตัวนี้อยู่นะคะ ตัวโฮโลแกรมนะคะ hologram sticker ตัวนี้เนี่ยของที่ร้านนะคะเราพูดถึงในส่วนของ Product ที่เราให้บริการอยู่ เราจะเรียกว่าสติกเกอร์โฮโลแกรมเงินเงานะคะ ตัวเงินเงาของเราเนี่ย ตัวนี้เนี่ยตัวลายพื้นผิวของเขาอะค่ะ จะไม่มีลวดลายอะไรเลย คือจะเป็นผิวโล้นๆแบบนี้เลยนะคะ แต่คุณสมบัติของเขาก็คือเวลาที่เราพลิกเนี่ยค่ะพลิกเนื้อสติกเกอร์ ตามไปกระทบกับแสงอะค่ะ ก็จะเกิดเป็นสีรุ้งอย่างที่เห็นในภาพเห็นไหมคะ อันนี้ไม่ได้เกิดจากการทำเอฟเฟกต์อะไรนะคะ เกิดจากผิวเนื้อของเขาเอง แต่ถ้าตรงไหนเนี่ยที่ไม่ได้โดน แสงเนี่ยจะเห็นว่าเนื้อเขาเนี่ยจะเป็นสีเงิน นะคะ แบบนี้ อันนี้คือคุณสมบัติของเนื้อสติกเกอร์โฮโลแกรมเงินเงานะคะ ตัวนี้ที่เราให้บริการลูกค้าอยู่นะคะ แล้วก็ ตัวเนื้อสติกเกอร์ตัวนี้นะคะ เป็นเนื้อสติกเกอร์ PVC กันน้ำกันแดดได้อย่างแน่นอนเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็ถามว่าแล้วจะปริ้นสีอะไรลงไปบนผิวเนื้อตัวนี้ได้บ้างนะคะ พื้นๆเลยนะคะ ที่เรา จะทำให้ลูกค้าเนี่ย เราต้องถามก่อนว่าลูกค้าเน้นเห็นโลโก้ชัดไหม เห็นข้อความชัดไหมนะคะ แต่ส่วนใหญ่ที่สั่งทำเนี่ยก็จะมีประมาณสัก 30 70 30 อาจต้องการชัด 70 อาจจะต้องการเลือนลางนะคะ เพราะว่าต้องการเน้นเอาไปติดที่กล่องสินค้าเพื่อลดการ ป้องกันในการปลอมแปลงสินค้า นั่นก็เป็นส่วนหนึ่งซึ่งกระแสตอบรับค่อนข้างดีนะคะวันนี้ค่ะ วันนี้เราก็เลยนำเรื่องของตัวสติกเกอร์ตัวเนี้ยมานำเสนอ แล้วก็มาดูซิว่าถ้าอยากจะทำเลือนลางจริงๆเนี่ย มันจะเลือนลางได้ระดับไหนที่พอมองเห็นนะคะ ซึ่งเราเนี่ยจะมีตัวอย่างนะคะ ซึ่งทางร้านเนี่ย ได้ดีไซน์นะคะ ดีไซน์แล้วก็ลองลงรายละเอียดของลายเส้นต่างๆ เพื่อให้ยากต่อการปลอมแปลงนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคนะคะ อันนี้คือผิวที่เห็นอยู่บนนี้ก็คือเราจะดีไซน์นะคะ ตัวลายเส้นลงไปนะคะ ไม่ได้เกิดจากผิวของเขานะคะ เพราะว่าผิวจากเนื้อสติกเกอร์เขาจะเป็นสีนี้อย่างเดียวเลยนะคะ ไม่มีลายอะไรนะคะสำหรับเนื้อโฮโลแกรมเงินเงานะคะ เราต้องมาดีไซน์พื้นหลังนะคะ แล้วก็ดีไซน์การจัดวางต่างๆ ให้ดูมีมิติหรือว่ายากต่อการเลียนแบบมากขึ้นนั่นเองนะคะ ซึ่ง วันนี้นะคะที่เห็นจากตัวอย่างนะคะ ตัวนี้นะคะ อันนี้คือยังไม่ได้ปริ้นนะคะ อันนี้ปริ้นออกมาแล้ว เราก็เลย test ออกมาให้ลูกค้า ดูเป็นตัวอย่างว่าถ้าทำเป็นลักษณะเลือนลางบางๆเนี่ยเหมือนมันจะคล้ายๆเหมือนลักษณะสติ๊กเกอร์กันปลอมเลยนะคะ มันก็กึ่งกันปลอมนะคะ แต่ว่าเวลาลอกออกเนื้อกาวของเขาเนี่ย มันจะไม่ใช่เป็นเนื้อริม ที่จะมีข้อความว่าวอยออกมานะคะ มันจะไม่ใช่สติ๊กเกอร์วอยนะคะ มันจะเป็นแค่เนื้อกาวปกติแบบนี้ นะคะ นี่คือด้านหลังของเนื้อเขานะคะ พอเราลอกออกมาปุ๊บก็จะเป็นเนื้อกาวปกติแบบนี้ เนี่ยค่ะ จะไม่มีการทิ้งข้อความอะไรนะคะ ตรงนี้นะคะเราของเราจะเป็นกึ่งกันปลอมนะ จะไม่ได้กันปลอมสักทีเดียวนะคะ เราเรียกว่าโฮโลแกรม เงินเงา เอาไว้สำหรับติดสินค้าแบบไม่ได้เน้นว่าต้องมีวอยติดอยู่เวลาลอกออกอะค่ะ อันนี้ก็คือเหมาะเลยนะคะ หรือจะทำเป็นฉลากสินค้า label ก็ได้ ก็คือเป็นที่นิยมเหมือนกันนะคะสำหรับวันนี้ก็ ตัวอย่างจะเห็นว่าเราทำมาทั้งหมดเนี่ย4ตัวอย่างด้วยกัน จริงๆก็รูปแบบคล้ายๆกันนะคะ เพียงแต่ว่า เราเนี่ย ไดคัตรูปทรงนะคะ ด้วยขนาดประมาณ2เซนนะคะ ตัวนี้ 1.5 เซนอ่ะขอโทษทีค่ะ เป็น 1.5 เซนนะคะ อ๋อ2เซนค่ะ เป็น2เซนโทษที เป็น2เซนนะคะ ตอนนี้2เซนเท่ากันหมดเลยนะคะ แต่ว่าจะให้ลูกค้าสังเกตนิดนึงว่าระหว่างลายแบบที่1นะคะ ที่เป็น number 001 กับ number ที่เป็น002 นะคะ เนี่ยค่ะ ตัวนี้จะเหมือนกันนะคะ ลายแบบเป็นลายเส้นเดียวกัน แต่ว่าเราแค่ไดคัตเป็นทรงกลมกับไดคัตเป็นทรงสี่เหลี่ยมขอบมนๆ ไว้ให้ลูกค้าดูเป็นตัวอย่าง เห็นไหมคะว่าเวลาที่ มันจะออกมองไม่เห็นชัดค่ะ แต่พอไปอยู่ บนสินค้าหรือว่ากระทบกับแสงเห็นไหมคะว่าจะเห็นเลือนลางเป็นโลโก้นะคะ เป็นลายเส้นเป็นข้อความแบบนี้ค่ะ อันนี้ก็คือใช้เทคนิคในการทำนะคะ เพื่อให้ตัว งานเนี่ยไม่ต้องชัดมาก อันนี้ก็ต้องบอกเรานิดนึงว่าอยากได้งานประมาณ จางๆหน่อยไม่ต้องการชัดนะคะ ส่วนลายที่2 อันนี้นะคะลายเหมือนกันนะคะ ลายตัวนี้คือลายเหมือนกันแต่ คนละลายกับอันนี้นะเห็นไหมคะแยก สังเกตดูนะคะว่าแทบแยกไม่ออกเลย อยู่ที่การดีไซน์อย่างที่บอกค่ะ ถ้าเราดีไซน์ลายเส้นไปแตกต่างเนี่ยค่ะลายเส้นมันจะแตกต่างกันนะคะ อันนี้คือเทคนิคในการดีไซน์นะคะ พื้นหลังเนี่ยค่ะ แล้วงานออกมาเนี่ยก็จะได้คนละอารมณ์อย่างนี้ เนี่ยค่ะ ถ้าดูแล้วจริงๆแล้วเส้นมันจะซับซ้อนกัน มันจะดูไม่เหมือนกัน แต่ดูผิวเผินเหมือนกันนะคะ เห็นไหมคะ แต่พอลงลึกจริงๆแล้วเนี่ยลายเส้นคนละตัวนะคะ ตัวนี้ แต่ลายเส้นอันนี้กับอันนี้คืออันเดียวกัน เราต้องการนำเสนอเป็นไดคัตกลมกับไดคัตเหลี่ยมให้ลูกค้าดูนะคะ ระหว่าง number 03 กับ 04 เนี่ยคือลายเดียวกัน แต่ไดคัตไม่เหมือนกันเท่านั้นเอง ส่วน number 1 นะคะ 01 กับ 02 เนี่ยก็ลายเดียวกัน แต่ว่าไดคัตให้ลูกค้าดูว่าถ้าต้องการ ไดคัตทรงกลมกับไดคัตทรงสี่เหลี่ยมขอบมนเนี่ยจะเป็นยังไงนี่ไหมคะ เห็นไหมคะว่างานคนละอย่างนะคะแต่ถ้าดูจากการที่เราพลิกตัวอย่างให้ดูเนี่ยลายคนละอย่างเลย เห็นไหมคะว่าสิ่งเหล่านี้ สามารถที่จะช่วยทำให้สินค้าของลูกค้าเนี่ย ลดการปลอมแปลงได้โดยใช้สติ๊กเกอร์ตัวโฮโลแกรมที่เรามีนะคะโฮโลแกรมตัวโฮโลแกรมเงินเงานะคะที่เรา จำหน่ายอยู่นะคะใช้เทคนิคเหล่านี้มาช่วยในการดีไซน์ก็ช่วยเพิ่มศักยภาพในส่วนของตัวดีไซน์ได้แล้วก็ตัวโฮโลแกรมเนี่ยก็สามารถตอบโจทย์ตรงนี้ได้อยู่แล้วนะคะเวลาไปแปะบนกล่องสินค้านะคะแล้วก็อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะตัวอย่างขนาดนะคะที่เราจะปริ้นและไดคัตได้คือขนาด 1.5 เซนตามตัวอย่างนี้เลยค่ะ 1.5 เซน นะคะอันนี้ที่เห็นในรีวิวนะคะนี่คือ2เซนนะคะส่วน 1.5 เซนจะเป็นอันนี้ นี่ค่ะ 1.5 เซน 1.5 เซน จางๆเหมือนกันเลยเห็นไหมคะแทบจะมองไม่เห็นเลยแบบนี้ นะคะ กำลังตามหาสติ๊กเกอร์ตัวนี้อยู่นะคะสอบถามกันมาได้หรือใครจะปริ้นเป็นงานโลโก้ตัวเดียวโดยไม่มีข้อความก็ได้นะคะเพียงแต่บอกเรานิดนึงว่าต้องการชัดไหมจางไหมจางระดับไหนพอมองเห็นหรือเปล่านะคะแต่ส่วนใหญ่ที่ทำกันไปเนี่ยก็ส่วนใหญ่จะมีความจาง สัก 70% 30 ก็เป็นความเข้มนะคะขึ้นอยู่ กับการต้องการนำไปใช้งานนั่นเองนะคะวันนี้ก็มารู้จักกับโฮโลแกรมกันเรียบร้อยแล้วนะคะเป็นเนื้อสติ๊กเกอร์โฮโลแกรมนะคะซึ่งเป็นเนื้อสติ๊กเกอร์ที่ขายดีนะคะยอมรับว่าลูกค้าเนี่ยตอบรับดีมากกระแสดีมากเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยสินค้าเนี่ยค่อนข้างจะปลอมค่อนข้างเยอะเนาะก็สติ๊กเกอร์ก็สามารถช่วยลดปัญหาตรงนี้ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามในคลิปนะคะเรื่องราวเกี่ยวกับ hologram sticker ตัวนี้นะคะแล้วก็ ส่วนจะมีเรื่องราวอื่นๆมาแนะนำหรือนำเสนอเนี่ยเดี๋ยวจะมาลงให้กับ ทุกๆท่านในคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ